ครับต่อไปว่าเบิ่งวิธีนะครับ วิธีเอาแหวน ออกจากนิ้วมือนะครับ นี่ครับสอดเชือกเขาสิได้พี่น้องได้อ สอดเชือกแล้วก็พัน นะครับพัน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  พันเชือกไปจังซี่นะครับ พัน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 ไม่เลยพี่น้องพัน บาดเฮา เฮาดึงเชือกส่วนนี้นะครับ ส่วนที่มันรอดนี่ครับ มาเรื่อยนะครับพี่น้องมาเรื่อย ดึงมาเรื่อยครับพี่น้องดึงมาเรื่อย ดึงมาเรื่อยครับพี่น้อง ดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อยเชือกแหวนก็จะค่อยมาเรื่อยนะครับเพราะกับมือประคองมาเรื่อย ประคองมาพี่น้องประคองมา แหวนก็จะออกมานั่นไปเรื่อย จากเคยออกยากๆนะครับก็จะมอนออกเลยครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ